ก็สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิวฮาริเบลนะครับ ตัวใหม่ใน Anime Adventure นะครับของ evo ก็ หาได้ตามนี้นะครับที่ซัมเมอร์ที่น้ำอีกขายนะครับ จะเป็นอันนี้นะครับใช้หอยเชลในการซื้อ 5,000 หอยเชลก็สามารถหาได้ในประตู portal นะครับ แล้วติดตามเลยครับว่าจะได้หอยแต่ละเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ damage เริ่มต้นนะครับ evo เลยนะครับนิสัยเป็น Nimble นะครับ damage เริ่มต้นนะครับ 6,300 นะครับ ความเร็วโจมตีครับ 6 วินะครับ ระยะ 24.4 นะครับ ก็ไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ใน map Ant King นะครับ แบบนี้สามารถตรวจได้หลายอย่างนะครับ ใน ฮิตการโจมตีนะครับ ก็ตัวโล่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวก็เจอกัน ใน wave ที่ประมาณ 10 11 นะครับ ก็ wave แรกๆก็ขอฟาร์มตังไปก่อนนะครับ เจอกัน wave ที่ 11 แล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินมาได้สัก 10 wave นะครับ ก็ มาวางดู skill เริ่มต้นกันครับ เป็นการยิง ลูกน้ำ ใช่หรือเปล่าวะ เป็นการยิงลูกน้ำหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เป็นการยิงลูกน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตีประมาณ 3 ฮิตนะครับ 3 หรือเปล่าดูนะครับ 1 2 3 ประมาณ 3 ฮิตนะครับ ก็ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอัพประมาณ 2,500 นะครับ นำไปเพิ่มเป็น 15,800 นะครับ ความเร็วโจมตี 6 วินะครับ ระยะ 25 นะครับ skill ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ skill เหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอัพประมาณ 3,500 นะครับ นำไปเพิ่มเป็น 25,000 นะครับ ความเร็วโจมตีเหมือนเดิมนะครับ ระยะ 26 นะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยจะเป็น skill นะครับ ใช้เงินอัพ 5,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 31,000 นะครับ ความเร็วโจมตีเป็น 6.9 วินะครับ ระยะ 30 นะครับ จะเป็นการกระโดดไปแล้วก็ระเบิดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอัพประมาณ 6,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 44,000 นะครับ ความเร็วโจมตี 6.9 วิเหมือนเดิมนะครับ ระยะ 31 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอัพประมาณ 7,500 นะครับ damage เพิ่มเป็น 57,000 นะครับ ความเร็วโจมตีเท่าเดิมนะครับ ระยะ 33 นะครับ damage ก็แรงใช้ได้นะครับ แค่ 5 ขั้นเนี่ย damage 50,000ครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน up ประมาณ 9,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 76,000 นะครับความเร็วโจมตีเท่าเดิมนะครับ ระยะเป็น 35 นะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยจะมีการเปลี่ยน skill แล้วนะครับ ประมาณขั้นที่ 7 นะครับ ใช้เงิน up เนี่ย 13,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 100,000 ครับ ก็แรงนะครับ แรงใช้ได้นะครับความเร็วโจมตีก็เป็น 6 วินะครับ ระยะ 37 นะครับ skill ก็จะประมาณนี้นะครับ skill เป็นการยิงลูกน้ำหลายๆลูกนะครับกี่ฮิตวะ กี่ฮิตวะ ประมาณ 4 ฮิตหรือ 5 ฮิตวะ เดี๋ยวขอดูที กี่ฮิตประมาณ 3 ฮิต 4 ฮิตนะครับ ประมาณนั้น ขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน up ประมาณ ไม่ใช่ประมาณใช้เงิน up อ่ะ 16,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 120,000 นะครับ ความเร็วโจมตีเท่าเดิมนะครับ ระยะ 38 นะครับ ตันแล้วครับ 8 up ได้ 8 ขั้นนะครับ ใช้เงิน up ประมาณ 80,000 ครับ วางได้กี่ตัวครับ ประมาณ 2 3 4 วางได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะลอง buff เวนดี้ดูนะครับ โอ้โหนะโห เดี๋ยวเรา up เวนดี้ดูนะครับ buff เวนดี้ damage เพิ่มเป็น 250,000 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ แต่ว่าหายากไปหน่อยนะครับ ก็ต้องสุ่มนะครับ ต้องมีหอยเยอะๆหน่อยนะครับ ในการหานะครับ ก็เป็น meta อีกตัวได้เลยนะครับ ที่ว่า แต่ผมไม่รู้ว่า ไม่ evo จะโหดไหมนะครับ แต่อันนี้ evo เลยนะครับ ก็โหดใช้ได้นะครับ ตามสภาพเลยนะครับ evo แล้วเนี่ย ประมาณเงินนับประมาณ 80,000 ครับประมาณนั้นฮะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอตัวลาก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย